เมืองหลวงใหม่ของพม่าที่ย้ายจากย่างกุ้งมาเนปิดอว์วันนี้ผมบุกมาถึงที่นี่แล้วครับ เหลือเชื่อจริงๆเนปิดอว์นี่ก่อนหน้านี้มีข่าวกรองจากตะวันตกบอกว่าเป็นเมืองที่ลี้ลับมหัศจรรย์มากใครต่อใครก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องย้ายเมืองหลวงมาที่นี่ บอกว่าอดีตผู้นำนายพลตานฉวยนั้นไปเชื่อหมอดู หรือว่ากลัวว่าสหรัฐจะถล่มย่างกุ้งเหมือนกับที่เคยถล่มอิรักบุกเข้าไปยึดอย่างนั้นได้ หรือว่าเป็นเพราะว่า มีแผนอะไรที่จะสร้างเมืองใหม่เพื่อตัวเอง วันนี้ผมมาถึงที่นี่ และจากคำบอกเล่าทางการแล้วครับมาถามเลยครับไม่ว่าจะเป็นอธิบดีของกรมสารสนเทศของกระทรวงต่างประเทศ เขายืนยันว่านายปิดอนี่คือเมืองหลวงที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางของประเทศใหม่ ให้ย่างกุ้งนั้นเป็นเหมือนนิวยอร์กศูนย์การค้าและให้นาปิดอแห่งนี้นั้นเป็นศูนย์บัญชาการทางรัฐบาลคล้ายๆกับวอชิงตันกับนิวยอร์ก มาถึงที่นี่จึงเชื่อครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยสงสัยกันว่ามาที่นี่ได้ไหมมาถึงที่นี่จะมีทหารตำรวจติดตาม ไล่ล่าเราหรือว่าคอยตรวจสอบเราไหมและจะมีบ้านเมืองมีใครอยู่บ้างแรกๆที่มีข่าวก็บอกว่ายังเก่งเนี่ยก็จะมีแค่แสนคนแต่ว่ามาตรวจสอบทางการแล้วเจ้าหน้าที่ของกระทรวงข่าวสารก็บอกว่า หนึ่งถึงสอง ล้านคน แต่ผมเชื่อว่าคงจะอยู่ในเกณฑ์นี่แหละครับหลายแสนคน แต่ที่นี่นั้นวันนี้ผมมาถึงเนี่ยเริ่มจะเปิดครับ ดูถนนสิครับว่าแปดเลนครับ เป็นถนนที่กว้างใหญ่ไพศาลหลายๆเมืองในอาเซียน ยังไม่มีเลยครับขวามือผมนี่เป็นไฮเปอร์มาร์เก็ต เป็นศูนย์อาหารเป็นที่ขายเป็นซูเปอร์มอลล์มีอาหารการกินทันสมัยมากมาย โรงแรมนี่มีไม่ต่ำกว่าสิบกว่าแห่งครับทั้งสี่ดาวและห้าดาว แต่ว่าถ้าหากนั่งรถมาจากย่างกุ้งสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรมาทางเหนือตลอดเส้นทางนี้คุณก็จะงงว่าเอ๊ะมาเมืองอะไรเพราะว่าไม่เห็นมีรถสวนมาเลยตลอดเป็นระยะเวลาสิบ สิบกิโล แต่ว่านั่นแปลว่าเมืองนี้นั่นอยู่ห่างไกลจริงๆชาวบ้านพม่าหลายคนก็บ่นครับว่าที่นี่แห้งแล้งที่นี่ห่างไกลมาสร้างเมืองหลวงที่นี่ทำไมต้องมีเหตุผลทางการเมืองแน่นอน แต่ว่าเขาก็ยืนยันครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ที่เราเจอและทั้งที่พบปะกับคนที่มาทำงานที่นี่ เขาก็ยืนยันว่านี่จะเป็นศูนย์บัญชาการของรัฐบาลใหม่ดูสิครับว่าตึกรัฐสภาเขาเนี่ยใหญ่โตขนาดไหนไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจะมีเมืองหลวงไหนที่มีรัฐสภาขนาดนี้ ที่ทำการหรือว่าทำเนียบประธานาธิบดีก็อยู่บริเวณเดียวกันนี่แหละครับ ฉะนั้นมองดูเนี่ยบางคนที่อยู่ร่างกงคนพม่าเองเรียกที่นี่ว่าดิสนีย์แลนด์คือมันแปลกมันเหมือนกับอยู่ดีๆกลางทะเลทรายเนี่ยไปสร้าง ปราสาทขึ้นมา เนปิดอว์แปลว่า City of the King แปลว่าเป็นเมืองของกษัตริย์ และ ปีหน้านี้จะเป็นจุดทดสอบครับว่าเนปิดอว์จะเกิดหรือไม่เกิดเพราะว่าจะเป็นปีที่ ซีเกมส์หรืออาเซียนเกมส์จะมาแข่งที่นี่และพม่าเป็นเจ้าภาพส่วนใหญ่จะแข่งกันที่นี่สนามกีฬาสองสนามใหญ่ที่จุได้สนามละ สามหมื่น คนนั้นตอนนี้สร้างไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และเขาต้องสร้างเนปิดอว์ให้เป็นที่ประทับใจเพราะว่าอีกสองปีต่อมาพม่าจะเป็นประธานอาเซียนแปลว่าจะมีการประชุมใหญ่ที่นี่ และไม่ใช่เพียงแค่สิบประเทศอาเซียนเท่านั้นครับจะมีทั้ง จีน ญี่ปุ่นเกาหลีสหรัฐอินเดียรัสเซียผู้นำจะมาที่นี่หมดฉะนั้นเขาต้องสร้างให้น่าประทับใจที่สุดว่าพม่ากำลังก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ จากระบบทหารปกครองแต่เพียงผู้เดียวมาเป็นประชาธิปไตยและในไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเท่านั้นครับ พม่าพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าสร้างความตื่นตะลึงให้กับชาวโลกว่าเมื่อฉันเปลี่ยนฉันเปลี่ยนจริงๆและเท่าที่ผมมาพูดจาสอบถามกับเจ้าหน้าที่หลายกระทรวงครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างประเทศกระทรวงข่าวสาร กระทรวงพลังงานกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยยืนยันเกือบจะตรงกันว่า เอาจริงนะ พม่าจะเปิดประเทศจริงนะและพระนำพม่าเนี่ยพอเปิดประเทศแล้วจะไม่ยอมแพ้ใคร พูดถึงในขั้นที่ว่าเสรีภาพสื่อของเขาเนี่ยต่อไปนี้เมื่อเขียนกฎหมายใหม่แล้วเนี่ยจะเสรีกว่าหลายประเทศในอาเซียนด้วยซ้ำไป